สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับเช่นเคยครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชม การเปิดราคาควายนะครับ ก็กลับมาที่ข้อของหนุ่มควายอุทัยนะครับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมโหน่งควายไทยครับ วันนี้พามาเปิดที่หมู่7บ้านทับทรายครับ
บ้านทับทรายนะครับ
ครับ
อำเภอตำบลน้องตำบลทุ่งพึ่ง
ทุ่งพึ่งครับ
หนองขาหย่างอุทัยนะครับโอ้แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ครับ แม่แจ่มจันทร์ครับ
แม่แจ่มจันทร์นะครับโอ้แม่นี้มีความยาวอ่างนะครับ มีลูกติดไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
แม่เดียวเนาะ
ครับครับ
แล้วเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี้
65ครับ
65เป็นควายมายังไงไปยังไงครับเหล่าเขา
ควายเก่าอุทัยครับ
ควายเก่าเหล่าอุทัยนี่นะ
ไม่ควายเล่าหนองขย่างครับ
โอ้กระดูกดีโครงสร้างใหญ่ส่วนสูง140นะครับท่านผู้ชม ส่วนสูง140ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
เห็นเจ้าของเขาบอก3ตัวครับถ้าท้องตัวที่4ครับ
อ๋อ ถ้าอยู่ในท้องมีนะครับตัวที่สี่ตอนนี้ ทับยังครับ
ไม่แน่ใจนะพี่แต่เขามีพ่อคุ้มฝูงนะ
ไม่แน่ใจเนาะ ก็คืออยู่ที่ฝูงเก่ามีนะครับก็คือลูกตัวที่ลูกติดเขาเนี่ย ไอ โตแค่ไหน
มันก็ตะกอประมาณขวบนะครับ
คือได้มาแม่เดียวแต่เรารับประกันว่าไม่หมันเนาะ
ใช่ใช่ครับ ไม่ครับ
เพราะว่าลักษณะแม่เดี่ยวเนี่ยเขาจะมีความสงสัยแบบนี้แต่ว่าเรารับประกันว่าไม่หมันนะครับอยู่ในท้องอาจจะมีด้วย นะครับเพราะว่าลูกเขาตัวที่ไม่ได้มาเป็นเพศอะไรนะ
เพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้เจ้าของเขาเอาไว้
ครับ ก็ตอนแรกก็จะกลับแบบเรารู้ไงพี่ที่มาที่ไปควายเหล่าไงแต่คราวนี้มัน ตัวนี้รักตัวนี้รักมันรักไม่ไหวพี่รักทุกตัวไม่ได้ครับ
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับลักษณะของแม่นี้นะครับมีความยาวแล้วก็มีความหนานะครับกระดูกดีครับ นี่แม่ใหญ่นะครับความสูง140แข้งขาใหญ่ครับเล็บใหญ่เห็นไหมครับยอลูกยอยอ เล็บใหญ่นะครับเล็บใหญ่กะลา แข้งขา ก็ใหญ่นะครับ
ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวใหญ่ย่อน มีอ่องนะครับโอ้เกือบจะ3อ่องก็ว่าได้นะเนี่ยนะดูดีๆนะครับนี่1อ่องอยู่ข้างบนนี้นะครับ ลงมาเนี่ย2อ่องติดกันเนี่ย เป็นอ่องแฉกใหญ่ยาวนะครับ จะบอกว่ามี3อ่องก็ว่าได้นะครับ <laughs> เพิ่งเห็นนะครับควายที่มีอ่องข้างล่าง ยาวเกือบจะคู่กันเลยนะครับเนี่ย
แม่นี่ตีนจะใหญ่นะพี่นะ ตีนก็แล้วตีนเท่าฝากระติกเนี่ย
อันนี้เล็บใหญ่ตีนใหญ่ครับเนี่ย เป็นควายเหล่าเก่าของอุทัยนะครับมาจากโซนไหนนะ
หนองขย่างครับ
หนองขย่างนะครับ คือตอนนี้เขากำลังจะผัดขนนะครับนี่ขนเขาก็ มี แซมมี มีหล่นออกไปมั่งนะครับนี่ถ้าขนขึ้นมาเต็มแม่นี้สวยนะครับสีออกเหลืองๆดอกเรานะครับสวยครับท้าย เป็นท้าย มะนาวตัดนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะ ยังไม่อ้วนเท่าที่ควรเนาะ
ครับ
แต่
หางผมไม่ดูเพิ่งซื้อมาเมื่อวานผมไม่ดอก
หางดอกไหม
ไม่ดอกไม่ดอกครับเพิ่งซื้อมา
หางไม่ดอกนะครับ หางไม่ดอกรับประกันตำหนิไม่มีที่ไหนเนาะ
ไม่ดอกไม่ดอก
นี่นะครับลักษณะของหน้าตาของเขานะครับเขาให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
เขาบอกถ้ามีในทองนะตัวที่สี่
ตัวที่สี่นะครับ
ถ้ามีนะ
ถ้ามีทีนี้ ลักษณะหน้าเนี่ยนะครับเป็นหน้า ควายที่มีความเชื่องนะครับตัวนี้
ครับเชื่อง
แล้วก็มี
ยอลูก
ขวัญอยู่ตรงนี้ปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่หู ใหญ่สีขาวนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับควายกำลังผลัดเปลี่ยนขน
ถ้าถามว่าควายไม่แก่ฟันยังสนิทเลยนะ
ใช่ไหม
ว่ายังเลี้ยงคิดไอ้ที่ว่าเป็นเนี่ยคล้ายว่าเป็นควายเก่าอ่ะเหมือนพวกแมงกินเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
คล้ายๆว่าเขาเลี้ยงอย่างก็ธรรมชาติจริงๆก็ไม่ได้นอนนี่ครับนอนโคลนนอนอะไรเงี้ยเลยนะ
อ๋อ นี่แหละครับลูก อยู่ในท้องเนี่ยก็คือยังไม่รับประกันแต่ว่า น่าจะมีนะครับน่าจะมี ขวัญตกอู่ครับตรงนี้
เดี๋ยวตาเดินไป
ฝั่งนี้เป็น
ยอเขาไม่ทำอะไรลูก ไอ้อ้อเอ๊ะ
ทางโน้นก็จะ
อ้อ
เล่นกันซะแล้วครับเนี่ยนี่เพศเมียเนี่ยเพศผู้
รอ
ก็บ่อยากอายคนเนาะย่ำเว้นเนาะ ไก่คนนี้เบิดเนี้ยยังเฮ็ดยังกระไดฮะ ว่นกันยุ่นอย่าง นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แม่อะไรนะจำจัน
ครับ
แม่จำจันนะครับโอ้ น่าสนใจนะครับแม่นี้แม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่ครับ
ได้ยาวได้อ่างพี่
เป็นแม่ไทย 100% นะครับ ตอนนี้สูงที่140ตำหนิไม่มีที่ไหนครับหางไม่ดอกเล็บดีนะครับเล็บใหญ่กะลาแล้วก็นมสีเต้าสีชมพูนะครับ
มันจะผัดคุณถ้ามุติถ้านอนน้ำไปบ่อยคุณก็จะทองใช่ไหมพี่ เริ่มแล้วนะ
ตอนนี้ควาย ถือว่า ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ ถ้าอ้วนกว่านี้ควายแม่นี้ไม่ธรรมดาเด้อสิบอกให้ นะครับพวงหางใหญ่นะครับพวงหางใหญ่
อาสาเดินช่วยหน่อยลูก
ลองเดินสิเป็นยังไง
กินเก่ง
กินหญ้าเก่งครับควายตัวนี้เป็นแม่ที่มีความเชื่องครับ
มาลูกมา
ไปจูงไปทางนู้นเลย จูงไปนะครับ หกเท่าไหร่นะ
65ครับ
65,000นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับทุกอย่างดีหมดนะครับ น่าเลี้ยงครับแม่นี้ มีที่มีหญ้าดีๆนะครับ อ้วนขึ้นมานี่ป๊าด
กินหญ้าเก่งครับ
เป็นแม่เดี่ยวนะครับ 65,000 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปแม่ต่อไปครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แม่ที่สองนะครับเป็นสาวน้อยนะครับ ชื่ออะไรนะเนี่ย
สายฝนครับ
น้องสายฝนนะครับอู้หน้าตาสวยดี
มาลูกมา
ส่วนสูงนะครับ138 39นะครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
มัน20 กว่าเดือนครับ
20 กว่าเดือนเนาะ เปิดเท่าไหร่แม่เนี้ย
แม่นี้85ครับ
85นะครับท่านผู้ชมครับเป็นลูกของใครครับ
ลูกเจ้าเหินครับ
ลูกเหินฟ้า โอ้โห เหินฟ้าเนี่ยเป็นลูกของพ่อไหนเหินฟ้าเนี่ย
เหินฟ้านี่เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
เหินฟ้าเป็นลูกแก้วฟ้านะครับอันนี้คือหลานแก้วฟ้าทีเนี่ย
ครับ ลูกเลยครับเอาเนี่ยหลานใช่หลานครับ
ไม่เนี่ย ถ้าจะเป็นเรียกกันตามศักดิ์ลดหลั่นกันมาก็นี่ก็คือหลานแก้วฟ้านะครับ แล้วก็พ่อเขาชื่อเหินฟ้า
ครับ
เหินฟ้าเป็นลูกแก้วฟ้าทีนี้แม่เนี้ยนะครับสาวน้อยเนี่ย ตอนนี้ส่วนสูงที่138 39นะครับมีความยาวจริงๆนะครับตัวนี้85นะครับ
อันนี้เขาฝากครับตอนนั้นน่ะออกมาเขาไปจองกันที่
เหรอ
ช่วงควายพีคๆนะกลัวไม่ทัน เขาซื้อมารอบแต่หน่อยๆเนี่ย90 กว่าเนี่ยบอกพี่จังหวะนี้ก็ต้องยอมอ่ะไอ้ 85จะขายได้เปล่ายังไม่รู้เลย
เหรอ <laughs> เอาละเรามาดูความงามกันครับนี่หน้าตาเขา มี โทนสีเหลืองๆนะครับ ถ้าสมมุติว่า ล้างดีๆนี่นะครับแม่นี้จะออกสวยงามมากกับออกสี เหลืองๆเทาๆนะครับ ตอนนี้ อยู่ตรงหน้านี่นะครับก็จะมีขวัญสองทางนะครับ แล้วก็ใบหูใหญ่นะครับใบหูใหญ่เรียวยาวนะครับ นี่อ่องสวยมากชัดเจนนะครับ อ่องสวยชัดเจนสองอ่องนะครับแข้งขาหน้าอกกว้าง นี่ครับแข้งขาดีเล็บสวยนะครับเล็บสวย นี่ชื่อลูกเจ้าเหินฟ้า ตอนนี้เจ้าเหินฟ้าไปอยู่ที่ไหนนะ
ผมไม่แน่ใจว่าขายไปยังตอนนั้นเขาขายผู้ใหญ่บรรทมไปครับ
เหรอ
ครับอยู่ที่ภูเขียวอะครับ
อ๋อผู้เขียวทางชัยภูมิใช่ไหม
ครับเหินฟ้ามันก็เป็นควายน้องฉางเลยครับ
ไปจากน้องช้างนะครับ
ครับก็คือว่าเนี่ยทับจริงครับเนี่ย
เหินฟ้า ที่ว่าคอกของลุงเจ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่น้องช้างคอกของลุงเจ้านะครับ
ตัวนี้มันจะได้ยาวพี่ยาวผิวดีนะ
โอ้ท้ายดีท้ายดี
ท้ายดี
เครื่องดีนะครับเครื่องดีท้ายดีหางพวงใหญ่
เขาจะตัวผมเนี่ยผมซ้อมมาครับดื้อ
เหรอ <laughs> วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละอย่าไปซ้อมเขามาก ค่อยๆพูดค่อยๆจา
ถ้าแม่ผมจับไม่เป็นไรผมจับเนี่ยแหยงเลยอะ
<laughs> แต่ขวัญอยู่ที่ตรงสว่างนะครับสองฝั่งนี้ตำแหน่งเดียวกันเลยเกือบตกอู่เป๊ะเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้ลูกทำดิ
เดินสิเดินสิ นี่
หางมันสวยนะหาง
หางสวยครับโคนหางใหญ่นะครับท้ายดีโคนหางใหญ่ นี่
แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทองหรือเปล่าไม่รู้นะพี่แต่มันเคยไปตัดอยู่
เคยขึ้นไหม
ไอ้เนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยพี่นะ
เหรอ เมื่อกี้นี่นะครับ
ยอกันนะ
วนอยู่กับเจ้าตัวนั้นอะไม่แน่นะ
มาริโอครับ
คนไม่อยู่ขนาดคนอยู่มันยังจะเอากันเลยเอา <laughs> นี่นะครับ ขวัญเกือบตกอู่นะครับ คือ น้องสายฝนเนี่ย จุดเด่นของเขานะครับลำตัวเขาเนี่ย จะยาวนะครับลำตัวจะเป็นลำตัวปลาช่อนนะครับตรงคอเนี่ยอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยดูจะหนานะครับเพราะว่ามีความย่นนะครับมีความย่น แล้วก็แข้งขาเล็บเล็บนะครับดีครับ ทั้ง สี่เท้าเนี่ย แข้งขาสวยเล็บดีครับ
แต่พูดถึงยังโตเยอะนะพี่ควายมันเด็กอะเนาะ
โอ้ ตอนนี้ก็จะเข้า40แล้วอ่ะอายุก็แค่20กว่าเดือนใช่ไหม
ครับอีกสัก2 ปีครึ่งเกือบ2 ปีครึ่ง
คือตอนนี้เขากำลังจะอยู่ในช่วงที่ว่าจะติดสัตว์จะขึ้นสัตว์อะไรพวกนี้แหละยิ่งมีตัวผู้ตะล่อมอยู่อย่างนั้นนะโอ้โห
อ่า
ผมว่า ไม่แน่นะตอนนี้นะ
ก็ตะวันท้องก็ดีพี่แก้วฟ้าบวกบิ๊กอุทัยไปครับ
สนใจก็ โทรมาคุยกันนะครับ 85,000นะครับ
ต่อรองได้ครับ
น้องสายฝน คนหางใหญ่ครับคนหางใหญ่ท้ายดี 85,000ครับท่านผู้ชมครับเอาละเดี๋ยว
อนุทาทองพี่ลองถ่ายเนี่ยไปครับผมไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่านะ
ฮะ นี่นะ
ง่ายเลยไอ้มาริโอครับเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้นะครับตัวที่อาจจะทับเข้าไปเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันค้างไว้ด้วยกัน เป็นลูกบิ๊กอุทัยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัยนะครับ ว่าหันกับว่นกันอยู่บอกว่าย่าฟ้าใจเย็นๆกันยังบ่ยอม
ฟันมันเนี่ย พี่ดูฟันยังไม่หักเลยยิ้มดิยิ้มดิ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ JT Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัว1ตัวนะครับ2ช้อน หรือน้ำนะครับ50 ลิตรนะครับ2ช้อนน้ำ50 ลิตร หรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ วัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับ500 กรัมนะครับ500 กรัมก็คือ ใส่น้ำได้ 2,500 ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คือ390 บาทครับผม JT Smart Buff ทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของ ระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานม8 เดือนยัน3 ขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็ 3สูตรนะครับ สูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับ กระปุกละ390 บาท ซื้อครบ3กระปุกนะครับ ราคา 1,111 บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายอีก1เส้นนะครับ แล้วก็ สูตรควายแซบนะครับ กระปุกใหญ่สีส้มนะครับ กระปุกละ890 บาทนะครับ ซื้อครบ2กระปุกนะครับ 1,756 บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายนะครับ1เส้นนะครับ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละ390 บาทนะครับ ซื้อครบ3ซองลดทันทีครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ แล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ1เส้นนะครับ เป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับ มาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ น้องก้านกล้วยนะครับ เป็นเพศผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ ถ่ายให้ดูเฉยๆใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ เป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ก้าวเจริญครับ
เป็นลูกของพ่อก้าวเจริญนะครับ อายุเท่าไหร่
ควายเพิ่งได้น้องพี่ประมาณ14 เดือน
ประมาณ14 เดือน
14 15 ประมาณนี้ครับ
โอ้นะครับ ตัวนี้นะครับ14 เดือนแข้งขาโอ้โหมาเต็มนะครับรอย นี่แข้งขาใหญ่นะครับ เล็บดี
ยืนไม่ดี เพิ่งจับมาผมไปมัดจำมันตั้งแต่เล็กกับเนี่ย เพราะเห็นมันออกมาตอนแรกมันดีมันแข้งขายาว นี่ดิ
นี่ ไปทำไมพ่อใหญ่นี่ <laughs> อย่าลูกอย่ายืนโอ้ก็ยืนสวยนี่นะ
นี่ดิ
เนี่ย คือควายตัวนี้นะครับ เป็นควายที่มีความสูงลอย แล้วก็แข้งขาดีกระดูกโครงสร้างดี เป็นควายที่ไม่แน่นนะครับ เป็นควายหลวมๆแล้วก็ ควายแบบนี้จะ ร่างใหญ่นะครับ จะร่างใหญ่ โอ้กระดูกโครงสร้างดีสูงลอยครับ ลูกก้าวเจริญนะเนี่ย
ใช่ใช่
ลูกก้าวเจริญนะครับ วันนี้ก็ให้ชมน้องชื่อน้องอะไรนะ
การกล้วยครับ
ก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วย ตัวนั้นเป็นลูกใครนั่นน่ะ
เป็นหลานเงินอุทัยครับ
หลานเงินโอ้ตัวนี้คือหลานเงิน
พี่สาวเขาสวยครับเขาบอกมาดีกับพี่สาวครับ
เนี่ยนะ
ครับ
เป็นเพศเมีย
ครับ
เป็นเพศเมียนะครับ
พี่สาวก็ชื่อวันดีครับเดินสนามพิษโลกแล้วก็ไปอุทัยธานีมีรางวัลติดอยู่ครับ
อ๋อพี่สาวเขาเดินสนามนะครับ
ครับ
ตัวนั้นแต่เราก็วันนี้เรายังไม่ได้เปิดราคาเนาะ หรือใครสนใจยังไงคุยได้ไหมล่ะ
ลองโทรมาครับต้องโทรคุยกันได้
โทรมาคุยกันนะครับ นี่ มีชื่อไหมเนี่ย
พี่ชื่อวันดียังไม่ตั้งครับ
อ๋อ พี่ชื่อวันดี
ครับ อันนี้วันทองเนี่ย
อัน <laughs> วันทองไงเนี่ย โอ้หัวก็พอนี่แหละวันทองก็ได้ บ่ได้เจ้านี่บอกมาอยู่นี่ติ โอ้ย นี่ ท้ายสวยอ่ะวันทอง
มันดูไม่ออกครับตอนเนี้ย
คือดูนะครับ ขนสวย ขนสวยแล้วก็แข้งขาสวยนะครับแข้งขาดีมากเลย
คือเจ้าของเขาจะนี่เขาจะปั้นกับปั้นไม่ไหวครับเขามีวันดีแล้วมันต้องใช้ต้นทุนสูง
ร้านใครนะร้านใครนะ
เงินอุทัยครับ
ร้านเงินนะครับร้านเงิน นี่ ว่าแม่นอยู่สุพรรณบ่ได้แท้มาอยู่อุทัยตัวนี้ มันท่องนี่ไหม <laughs> ลักษณะดีนะครับลักษณะดีหน้าผากโหนนะครับเขา เขาก็จะออกไปเขาเรียกว่าเขาอะไรนั่นเนี่ยเขาลู่ใช่ไหม
มันก็ไม่มันจะหุบสักหน่อยไม่เปิดใช่ไหมพี่ แต่ตัวเมียพี่ พี่มันก็ตรงๆเนี่ยครับ แต่พี่มาดีก็ดูดี
เอาละครับให้ชมนะครับ น้อง วันทอง กับ
ก้านกล้วยครับ
ก้านกล้วยนะครับ วันนี้เราก็เปิดแม่อะไรนะแม่แรก แม่
แจ่มจันทร์
แม่แจ่มจันทร์นะครับ6เท่าไหร่
65ครับ
65นะครับแล้วก็แม่ที่สองก็คือแม่
สายฝนครับ
สายฝนนะครับ
ลูกไอเหินครับนะ
ลูกเหินฟ้า 85,000 ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะครับสนใจยังไงก็โทรมาที่โหน่งควายอุทัยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอจบเวลาด้วยจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ